เรื่องย่อละครเรื่องหวานรักต้องห้าม โดยได้แรงบันดาลใจจากบทประพันธ์เรื่องบัวปริ่มน้ำ บทโทรทัศน์โดยสร้างสรรค์สันติมณีรัตน์ อนุชา บุญยวรรธนะ อำไพพร จิตต์ไม่งง ฤทธิไกร กาญจนวิภู เสธนันท์ จริยวิลาศกุล กำกับการแสดงโดยอนุชา บุญยวรรธนะ ดำเนินงานโดยบริษัท จีโม ฟิล์ม จำกัด ควบคุมการดำเนินงานโดยแอน ทองประสม ออกอากาศทุกวันจันทร์และวันอังคาร เวลา 20:30 น.ทางช่อง 3 กด 33 หวานรักต้องห้ามเป็นเรื่องราวของผกามาลิน หรือลิน ที่รับบทโดยภีรนีย์ คงไทย แม่ค้าเสื้อผ้าแฟชั่นออนไลน์ที่โด่งดังที่สุดแห่งยุค เธออายุ 35 ปีแล้วแต่ก็ยังเป็นโสด มีความสัมพันธ์กับผู้ชายเพียงชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้น โดยไม่คิดผูกพัน เธอไม่เชื่อในเรื่องความรักและชีวิตคู่ เพราะเคยผิดหวังในอดีต คู่ขาคนปัจจุบันของลินชื่อรังสรรค์หรือสรรค์ที่รับบทโดยดอมเหตระกูล ทายาทห้างสรรพสินค้าใหญ่ของประเทศไทย ทั้งคู่แอบมีสัมพันธ์กันลับๆ ทั้งที่สรรค์มีภรรยาอยู่แล้ว เครือมาศหรือมาดามเคทที่รับบทโดยมาช่า วัฒนพานิช ภรรยาของรังสรรค์ เป็น CEO ของ เอส พลาซ่า กรุ๊ป ทั้งคู่แต่งงานกันมาครบ 20 ปีแล้ว มีลูกชายด้วยกัน1คน เคทเห็นลินขายของออนไลน์ได้คืนละหลายสิบล้าน จึงสนใจที่จะร่วมงานด้วย จึงให้จีน่าที่รับบทโดยณัฐชาบุญประชม เลขาติดต่อนัดลินมากินข้าวที่บ้าน พรเลิศหรือเลิศที่รับบทโดยเจนนี่ปาหนัน พี่สาวข้ามเพศของลิน ที่ดูแลธุรการต่างๆให้ ก็เป็นผู้รับเรื่องและมาบอกลิน เธอตกใจที่อยู่ๆเคทนัดเจอ คิดไปว่าหรือเคทจะรู้เรื่องแล้วว่าเธอแอบเป็นชู้กับสามีเคท เลิศบอกว่าวางใจได้เพราะเคทนัดคุยแค่เรื่องธุรกิจ ลินถือโอกาสไปเจอเคทเพื่อพิสูจน์ว่าสันพูดจริงหรือไม่ เรื่องที่ว่าเคทอนุญาตให้เขามีเมียน้อยได้ ลินมาหาเคทที่บ้านการเจรจาธุรกิจผ่านไปด้วยดี ทั้งสองคุยกันถูกคอถึงขั้นเคทยอมเล่าเรื่องส่วนตัวให้ฟัง ทำให้ลินรู้ว่าเคทไม่ได้อนุญาตให้สันไปมีเมียอื่นตามที่เขากล่าวอ้างมาตลอด ลินโกรธมากไปบอกตัดสัมพันธ์สันในทันที เพราะลินไม่อยากให้ใครต้องมาเจ็บปวดเพราะเธอ แต่แล้วเคทก็จับได้ว่าผู้หญิงที่สามีเธอไปติดพันด้วยก็คือลินนั่นเอง เคทแก้แค้นลินอย่างเจ็บแสบ ลินคิดว่าถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปคงไม่ดีแน่ จึงยอมไปเจรจาสงบศึกกับเคท แต่เคทแค้นแรง เธอไม่ยอมจบเรื่องจะขอฟาดลินไปจนกว่าจะพอใจ ลินเองได้เห็นท่าทีของเคทก็ฮึดสู้ อยากเปิดศึกก็ลองดู ทางด้านคทาที่รับบทโดยปณิธานบุตรแก้ว ลูกชายของเคทนักศึกษาปีหนึ่งคทาเคลื่อนไหวคัดค้านการที่มหาวิทยาลัยเอาที่ดินที่เป็นของชุมชนเก่าแก่ไปให้เอกชนสร้างห้างสรรพสินค้า ซึ่งบริษัทที่มาเช่านั่นก็คือ เอส พลาซ่ากรุ๊ป ของครอบครัวเขานั่นเอง ลินได้รู้จักกับคทาและรู้ว่าคทาเป็นลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของเคท ก็วางแผนให้คทาเป็นเครื่องมือเอาคืนเคท เมื่อคทาชวนลินมาร่วมกิจกรรมประท้วง เธอจึงร่วมมืออย่างเต็มที่ ทำให้คทาและลินได้ใกล้ชิดกัน และมีความรู้สึกที่ดีต่อกัน วันหนึ่งคทาสารภาพกับลินว่ารักลิน จากที่ตอนแรกลินคิดจะใช้คทาเป็นเครื่องมือ แต่ไปไปมามาเธอกลับมีใจให้กับคทาเช่นกัน แต่คนจะคบกันก็ไม่ควรที่จะมีความลับต่อกัน ลินจึงบอกความจริงกับคทาว่าเธอเคยเป็นชู้กับพ่อของคทา เพื่อให้เขากลับไปทบทวนดูอีกทีว่าเขาจะรับได้หรือไม่ ในวันเกิดปีที่ 20 ของคทา เขามาให้คำตอบกับลินว่าเขาไม่ถือเรื่องในอดีต เขาสนแต่ปัจจุบันและยินดีที่จะคบกับลิน ลินใจอ่อนยอมคบกับคทา ขณะที่สันที่ตามมาง้อขอคืนดีกับลิน แต่กลับพบว่าผู้ชายคนใหม่ของลินก็คือลูกชายของตัวเอง เขาก็แทบบ้า สันเข้าไปโวยวายกับทั้งลินและคทา แต่ก็ไม่สามารถห้ามความรักของทั้งสองคนได้ สันจึงไปบอกเรื่องนี้กับเคท เผื่อว่าเคทจะจัดการได้ดีกว่าเขา เมื่อเคทได้รู้เรื่องนี้ก็ปรี๊ดแตก บุกไปตบลินกลางไลฟ์ โชคดีที่กล้องไลฟ์ล้มลง ผู้ชมจึงไม่เห็นว่าคนที่บุกมาตบคือเคท ไม่เช่นนั้นคงจะเป็นข่าวใหญ่โต เคทโกรธมากไประบายความในใจให้กับอองเดรที่รับบทโดยทริษณุสรนันท์ กัปตันทีมหนุ่มที่อยู่ในสโมสรฟุตบอลเอสพลาซ่า ซึ่งเธอเป็นเจ้าของอยู่ อองเดรเป็นคนเดียวที่เคทสามารถระบายปัญหาส่วนตัวให้ฟังได้ และร้องไห้ด้วยได้ ทั้งอองเดรและทั้งเคทต่างมีความรู้สึกดีๆให้กัน แต่ด้วยสถานะระหว่างทั้งสองคน จึงไม่สามารถเปิดเผยความในใจกันได้ สโมสรฟุตบอลเอสพลาซ่าเปิดรับนักเตะเข้ามาใหม่ ชาลีที่รับบทโดยดีแลนไบรอัน เด็กหนุ่มวัย 18 ได้รับคัดเลือกเข้ามาโดยฝีเท้าที่โดดเด่น และเมื่อได้ลงแข่งก็กลายเป็นดาวของสโมสร พ่อแม่ผู้ดูแลลีคือชาญที่รับบทโดยสุริยนต์อรุณวัฒนกูล และเลิศ โดยลีเติบโตมาอย่างอบอุ่นในครอบครัวที่มีแม่เป็นผู้หญิงข้ามเพศ พ่อ และมีลินในฐานะน้า ทุกคนรักลีและห่วงใยชาลีมาก โดยเคทก็แยกแยะระหว่างเรื่องสโมสรกับเรื่องส่วนตัว การต่อสู้ฟาดฟันของหญิงเก่งสองคนจะเป็นอย่างไรต่อไป ชีวิตคู่ของเคทกับสันจะจบลงตรงไหน ความรักของลินกับคทาที่อายุห่างกันเกือบ 20 ปีจะไปรอดหรือไม่ ต้องติดตามชม หวานรักต้องห้ามออกอากาศทุกวันจันทร์และวันอังคาร เวลา 20:30 น.ทางช่อง 3 กด 33 โดยจะเริ่มออกอากาศให้ได้ชมเป็นตอนแรกในวันจันทร์ที่ 7 ตุลาคม 2567